สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ShopperKung นะครับกลับมาต่อกับ Half-Life Black Back เดี๋ยวโอ๊ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิยังแนะนำตัวไม่เสร็จ ผม ShopperKung นะครับกับทำไมมันต้องมีคนมาขัดขวางตอนแนะนำตัวทุกทีอะ ผม ShopperKung นะครับกลับมาต่อกับ Half-Life Black Mesa ซอส แม่งขัดจังหวะกูทุกทีอะ มึงเห็นกูเป็นตัวอะไรเนี่ยกูจะ cast เกมมึงเข้าใจกูบ้างไหมเนี่ย กระตุกกระตุกกระตุกเดี๋ยวเจาะกล่องฮะเผื่อมีของ ไม่มีฮะแม่ง disappoint ช่างน่าเศร้า เราเห็นเลเซอร์ข้างหน้าแล้ว มันต้องมีโอ้ย มาเจอแฉลงพิฆาตแฉลงกู้โลก หอนี่ป้อมปืนเลยนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ตายซะตายซะตายซะตายFuck up shit get the hell out of here get the fuck out of here แน่มีป้อมปืนตรงนี้ เราจะ เอาอะไรเก็บมันดีวะเอานี่แหละครับ จับ อ๋ออย่างนี้ได้ด้วย Fuck up เรียบร้อยฮะ หมดยัง หมดยัง มันจะมีเลเซอร์อยู่เลยอะ เหมือนมันต้องทลายป้อมปืนให้หมดใช่ไหมมันถึงเลเซอร์ถึงจะหายไป ว่านี่ก็หมดแล้วมั้ง ไปเสี่ยงดวงข้างหน้าแล้วครับท่านผู้ชม ป้อมปืนอยู่ไหนวะ เห็นน้ำรั่วแล้วโอ้ลื่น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  ลื่นเฮียอะไรเนี่ย ลื่นน้ำว่าวโอ้โห มันต้องปล่อยน้อยหนาครับอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้น้อยเอ้ยเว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 ้ย ได้ด้วยเว้ย เป็นผลครับ คว้าระเบิดไปแล้ว เรียบร้อยครับ หมดยัง อ้าวเฮ้ยนายอย่าปิดดิ นายให้เราเข้าไปด้วยนาย เปิดเปิดสิ อ้าวนายไม่ฟังเลย เปิด แล้วตอนนี้มีอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรเอ้ยเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวร่วงลงไปไม่ดี ว่าไงนาย ใช่
Well, it's about time.
ทำไมอ่ะ นี่ไงพวกนาย
With my brains and your brawn, we'll make an excellent team.
ไม่อ่ะกูไม่ต้องการมึงเป็นทีมมึงยิงไม่ได้มึงสู้จ่าเฉยจะจับ
Well,
จ่า
do you have any idea what to do next?
เฉยจ่าจ่อยจ่าจับไม่ได้หรอก
All right, I'm ready.
พวกมึงอะช่วยเลยกูไม่ได้หรอกนอกจากเป็นตัวล่อ กูรู้ เนี่ยเราเจอระเบิดอยู่ข้างหน้าแล้วก็ ไปเลยฮัดโดเคน เฮ้ย เมื่อกี้ G-Man นะเห็นไหมฮะ G-Man นี่เป็นใครผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นมนุษย์ต่างดาวใช่ไหมผมจำได้เรื่องผมเล่นในเรื่องภาค2เป็นมนุษย์ต่างดาวใช่ไหม แล้วมาเอาเราไปเป็นเหมือนกับนักฆ่า ในตำนาน
That lot of good that PhD does me now.
อะไรเงี้ยใช่ไหม ไอเราแม่งก็เก่งเนาะ มีป้อมปืนให้ใช้ด้วยอะ แปลว่าต้องให้เราต้องปกป้องอะไรสักอย่างตัวนี้ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันฮะโอเคงั้นเดี๋ยว save ไว้ก่อน กันเผื่อวางแผนใหม่อีกรอบ
God, what have we done?
พวกนายขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหมโอ้แม่ง กากว่ะ ไม่ได้เรื่องเลย ไขควง ไม่เอาจากไขควงไม่เอามึง นี่แหละครับ ประแจ
Oh, rescued at last!
ทีมช่วยเหลือ
Thank God you're here. No! No!
อะไรวะอ๋อวันนี้มาเอายิงตายซะงั้นมึงก็ตายไปด้วยแล้วกันกดไงเนี่ย อ๋อถ้าเราไปให้มันถ้าเราไปหามันนี่คือเราโดนมันยิงตายใช่ไหมแล้วก็ส่ง ฮอนคูไป ผมนึกว่าจะไอ้นี่ตกใส่หัวไม่ได้สิ ไม่ได้เหรอ ไม่มันเลยอ่ะงั้นเอาแมงน้ำไปจ่อยิงแล้วกัน อย่าบอกมันนะ ปิดไฟครับอย่าบอกมันนะ หรือยังไงวะ อร่อยแล้วมึง เคี้ยวข้าวอร่อยเลยทีเดียว เฮ้ยปืนกลว้าสุดยอดแหลมเลยแหลมเป็ดเลย คลิกขวายิงแล้วกระสุนระเบิด ยังไม่มีไม่ใช่เหรอระเบิด ยิงไม่ได้ฮะ แค่เราใช้แมกนัมกับปืนกลนะผมชอบนี้เป็นหลักครับผมชอบคู่ปืนกลเบาแล้วก็ปืนกลแล้วก็แมกนัมหนักๆนะอะไรเงี้ย หล่อเลยฮะตอนนี้แมกนัมแล้ว ระเบิด เฮ้ยมันจะระเบิดปะเฮ้ยเดี๋ยวมันระเบิดป่ะ ขว้างงี้ไม่ระเบิดใช่ไหม เมื่อกด E แล้วขว้างมันจะระเบิดด้วยผมก็ตกใจเนี่ย ทีนี้เราขึ้นไป ว่าปืนนี้ก็สวยดีนะน่าจะมีเอามาเล็งขึ้นมาเล็งได้ด้วยอะไม่ทำเนาะเสียดาย โอเค อย่ายิง เรียบร้อยฮะ เราต้องเก็บสักคนก่อนโอ้ เก็บไป เก็บไปโอ้ยไม่โดนอ่ะ อย่าหลบเซ่อย่าหลบเซ่ อย่าหลบเซ่อย่าหลบอย่าหลบเซ่โอ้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  มันหลบอ่ะโอ้ไม่มันเลยอ่ะ เอาไข่แตก ไม่โดนนะเอาปืนกลละ เรียบร้อยครับไก่หลับไป อันนี้เอามาตั้งไม่ได้เหรอโอ้เซ็งเลยป้อมปืน ด็อกเตอร์ก็ตายเกลี้ยงครับ เฮ้ยกระสุนเอามา อะไรวะไม่ได้กระสุนเหรอ เฮ้ยปืนนะเนี่ยโอ้ไม่ได้กระสุนอะเซ็ง ออกกระสุนเต็มแล้วใช่ไหม เออเราก็โง่ ได้ยาเพิ่มเลือดมา จริงเราเข้าทางนี้ก็ได้ใช่ไหมแล้วออกมาทางนี้แล้วยิงมัน แต่เราช่างมันฮะเราเมฆอยู่แล้วเราบู๊ตัวฮะ วู้ตีลีดีมาก ไม้หมด ชุดเกาะชุดเกาะ อันนี้เป็นน้ำแฟนต้ารสอะไรนะสีฟ้ารสบลูเบอร์รี่เออน้ำบลูเบอร์รี่อร่อยจริงๆโอเคไปกันเลยมาแล้ว โอ้ยไม่มีตัวอะไรให้ยิงเลยเจอแต่คนในนี้ เจอคนก็ระบาดอย่างหนึ่งนะที่มันยิงเราได้ อันนี้ถังน้ำมันเอาไปให้มันอมซะ แล้วก็ยิงถังน้ำมันซะเรียบร้อยครับ ขี้กระจายงานนี้ ปึ๊บค่อยๆไปอะระวัง โอเคตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย ระเบิด จะได้มาใช้บ้างอ่ะไอ้ระเบิดเนี่ยเดี๋ยวไปทางนี้ก่อนครับเดี๋ยวเพิ่งไปทางนู้น ไม่มีใครเนาะ มีแต่ไอ้เนี่ยไอ้ตัวข้างบนเนี่ย โอ้แล้วมันมา เอ๊ะทางไปกันแน่วะเนี่ยชักเริ่มงงงั้นไปทางนี้กันแล้วกันครับไหนๆก็อันนั้นแหละ ก็ไม่เป็นการเปลืองกระสุนนี่ยิงด้วยอันนี้ซะ อันนี้ต้องแมกนัมแล้วล่ะครับ แมวโอ้ โหเยอะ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  วู้ ไอ้เหี้ยแม่งเยอะ อู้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  โอเคผิดแผนครับโอเคแผน2วิ่ง แม่งผิดแผนกูมากเลยอะ แล้วต้องไปทางนี้ใช่ไหมแล้วไปออกทางนู้นหรือเปล่า เนี่ยเราจะไปไม่ถึงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่า แล้วไปไงอย่างเงี้ยปาระเบิดไปไหม ขว้างระเบิดไปแล้ว ถึงปะวะไม่ถึงอ่ะ ไปไม่ได้อ่ะท่านผู้ชมทำไงดีอะ ผิดแผนปะ ผิดแผนใช่ไหมเนี่ยสรุปเนี่ย ออกทางนี้ได้โอเคให้วิ่ง ระเบิดซะโอ้โห มันรัวไปนะกระสุนปืนไอ้ปืนเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยไฟฉาย ตาต่างตากบ ทำมาใช้ตากบ โอ้พวกนี้เป็นอะไรนะของทหารใช่ไหม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็โอเค น้ำไม่ใช่น้ำมันเต็นท์ ช่างมันฮะ ไปหายต่อวะ ประตูนี้เปล่า กระเป๋าแมว แมว ไปไม่ได้ แล้วกูมาอ๋อขึ้นนี่ใช่ไหม ฮึบฮึบ ฮุบ ฮุบขึ้นดิฮึบขึ้น วิ่ง วิ่งเดี๋ยวต้องระวัง มันมีป้อมปืนอีก ผมจะลำบาก ได้ยินเสียงทหารนะเดี๋ยวเราแมกนัมไปก่อน ด้วยความอร่อยของแมกนัม แมกนัม แมกนัมเข้าไปอร่อยเลยทีเดียว อ๋อมันอยู่ข้างบนแล้ว โอเคน้ำส้มน้ำแฟนน้ำชาเขียว ว่าไง เจ็บสินะที่โดนฉันยิงใช่ไหมดูตูดนายสิบิดขนาดนี้ นายเอาปืนไปเหยียดยัดตูดได้ไงเนี่ยไม่ดีต่อปืนเลยนะเนี่ย อย่าวิ่งตกครับตกไปนี่ลำบากลำบนนะ โอเคเราวิ่งกันเป็นต่อครับยอ อุ้ยมีระเบิดด้วยงั้นเราก็ หาของมาสักชิ้น นี่แหละครับสมบูรณ์แบบ แต่ใส่ถือของแล้ววิ่งไม่ได้อะ ฮึบ เอ้ย ฮึบ ไม่โดนอ่ะเอาไอสัตว์โอเคมันกลับมา ตัวนี้ฮึบ ไม่โดน <laughs> ไอ้เหี้ย ให้โดนสิเฮ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งไปอยู่ไหนอยู่ไหนเข้ามา ไป เราต้องแก้ระเบิดกันตอนนี้เราค่อยๆไป อ้าวมันอยู่นี่โอ้ ทำไม ไอ้ยกูหลบระเบิดก่อนดิเดี๋ยวเฮ้ย ไม่โดนอ่ะ ปืนพกแล้วกันนั่นแหละ ปืนกลมันรัวไปผมว่าพานี้ปืนกลมันรัวเกิน โอ๊ย โดนอีกแล้วอ่ะ กูเจ็บไม่ได้รู้ไหม
Take me with you.
ไม่
I'm the one man who knows everything.
เรียบร้อยรู้ทุกอย่าง ไปเอาค่าโอ้แม่งควายว่ะ เอาไปด้วยนะเผื่อมันช่วยยิง โอ้โอ้โอ้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนมึงเข้ามาให้กูรู้ก่อน เดี๋ยวกูตกใจ เขายิงคนโอ้โอ้โอ้โห โอ้โอ้โอ้ นั่นปะ ไม่ใช่นี่วะ อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่ โอ้ จะตายห่าแล้วเนี่ย จะตายอยู่แล้วจะตายแล้วย่า เลือดหมดเพราะระเบิดอ่ะโอ้ โอเคเอาใหม่อ่ะ เฮ้ยอย่าพึ่ง ไปเชิญมึงไปโดนยิงได้
The one man who knows everything.
ยิงจากไหนวะ นั่นไงเจอแล้ว เจอตัวการแล้วโอ้ อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ ออกมาทีละคนเนี่ยโอ้ ออกมา อย่ายุงยิงดิวะ เฮ้ยเรื่องไม่พออะทำไงดีท่านผู้ชม เดี๋ยวกลับมีที่เพิ่มเลือดป่ะนึกออกละ เลือดไม่พออ่ะ เพิ่มเลือดก่อน โอ้แม่งเลือดไม่พออ่ะ เจองี้ไปลำบากนะเนี่ย โอเคฮะพร้อมลุยแล้วพร้อมจะลุยกันแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ใครยิงอะ อะไรอีกเนี่ย ไม่วุ่นวายจังโอ้ย ชีวิตนี้ช่างแสนวุ่นวาย โอเคมึงนำเลย ไปตายโดยด่วน
Take me with you. I'm the one man who knows everything.
เพื่อ no หลบตัวนี้ฮะ ออกมายัง ออกมาเซ เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โดนยิงใครยิงหลัง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โอ้โอ้ เอาไปเอาไป ทีละคนทีละคนอย่าใจร้อนอย่าใจร้อน ขอทีละคนขอทีละคนขอทีละคนอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนขอทีละคน ขอทีละคนดิขอทีละคนขอร้องกูสู้ไม่ได้จริงขอร้อง อย่ามา โอเคหมดแล้วเย่รอดแล้วเลือด60ผมเท แล้วมั้ง ยาระเบิดไหมกูสู้ก็พอละเกลียดระเบิดมากอะ เอายามา มีแต่กระสุนนะ โอเคเราจะถือปืนกลเหมือนเดิมอะแมกนัมเราเก็บไว้ยิงคน กระสุนปืนนี่ก็เต็มเร็วจังเนาะ เหลือเนาะกระสุนปืนเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงอะเหมือนจะมีไมค์ เอาไป เอาไปจะตายอีกแล้วไป สู้ยากสู้เย็นจริงไว้ ขอเลือดกูบ้างดิ โอ้ แย่แล้วครับระยะไกลงี้เราไม่อัด โอเคโอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้ย ลืม save อีกต่างหาก ใส่ต้องใช้ปืนกลสู้จริงอ่ะเดี๋ยวกลับยังว่าเงินไม่พอเดี๋ยวกลับไปเติมเลือดก่อน ฮึบโอเคเติมเลือดครับเติมเลือด เฮ้ยสู้ยากจังเว้ยเลือดไม่พอท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยว save หนึ่งครั้งตรงนี้ จะไม่ต้องวิ่งกลับมา save บ่อย อย่ายิง โอเคฮะเราปุ๊บ ไปวิ่งนำไป
Take me with you. I'm the one man who knows.
ตาย อ๋อ อ๋อ แมกนัมดิ โอ้ยไม่โดน ปืนกล อยู่ไหน ตายเรียบร้อย เลือดเหลือ24ไม่น่ารอดแล้วท่านผู้ชม reload ครับ เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อมก่อนจะไม่มีอะไรจะเตรียมพร้อม ใส่เข้าไปอ่ะ โอเคเดี๋ยว save <laughs> บ่อยๆตรงนี้ช่วงนี้ไม่สามารถแล้ว save บ่อยๆกันตายฮะกันตาย วิ่งครับตรงนี้ต้องเร็วเร็วไว้ก่อนนะ รู้สึกว่าทางนี้ไปไม่มีประโยชน์ฮะเราไปทางนี้แล้วกันโอ้ยติดเฮ้ย ตาย เหลือ4โว้ยจะตายหงตายห่านอยู่แล้ววิ่ง แม่งอะไรวะ เหลือ24เอาไหม วิ่งอีกรอบครับไม่น่าพลาด กระสุนไม่เก็บแล้ว ดับไปดับไปวิ่งเลี้ยวที่ตรงกดหมดแม็กครับ step เดิม เรียบร้อยวิ่งตรงกดหมดแม็ก save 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 ครับกันตาย นะครับผมวิ่งตรงกดหมดแม็กครับสูตรนี้ใช้ทั่วบ้านทั่วเมืองครับ บัญญัติโดยชอปเปอร์ฮะ วิ่งตรงแล้วกดหมดแม็ก headshot เข้าไปแม่งนั่งให้กูยิงเลยดีมาก ขอยาหน่อยได้ไหม ไอ้เหี้ย มากัดหัวกูตอนนี้ยาตีลี
Minor lacerations detected.
กระสุนกระสุนกระสุน
Warning.
เย้ได้แล้วได้แล้วดีมาก
Vital signs critical.
ดูดครับ
Medical attention.
อร่อยมาก แหมได้แค่นี้เองโหแม่งเซ็ง ยิงแม่ง ไม่ต้องละ แฉลงที่คาดมานี่แหละ reload ก่อนเก็บกระสุนไปด้วยนั่นแหละ โอเคเรา save เดิมฮะ โอเคผ่านแล้ว save อีกสักหน่อย กันเสียหายกันเสี่ยงชีวิต ไปเลย โอ้ศพเพียบเลยไอ้พวกนั้นก็เกาะกันเต็มเลย มึงนี่ก็นะ เกาะอย่างเดียว ฮึบไม่มีใครเก็บกระสุนแน่ดีมาก กระสุนลูกซองใช่ไหมรู้สึก อย่า จะตายแล้ว อย่ายิงอย่ายิงอย่า แอะ แมกนัมอย่างเดียว <laughs> ไม่ไหวอ่ะเยอะแล้วเลือดน้อยทำไมที่ตอนนี้แม่งเลือดน้อยวะ โอ้แม่งโอเคแมกนัมละ แมกนัมเป็นความหวังสุดท้ายของเราครับอร่อยสุดละ อ๋อ ยิงเข้าไป reload กันครับ reload กัน reload กันอ้ายเกือบตายฮะท่านผู้ชม เฮ้ยหลบ เฮ้ยหมดเดี๋ยวอย่าพึ่ง ยาเอือ ไม่ทันนะ โอเคเราแผนใหม่แผน2เราล่อมันเข้ามาแล้วเราก็มายิงดีกว่า แผน2กับแผน2ล่อเข้ามาแล้วยิงเราอย่าไปบู๊กันดีมันดีกว่าให้มันเดินมาหาเราจะยิงง่ายๆ มาไหมมาไหม เซอร์ไพรส์นะ มันไม่โดนวะ เชี่ยอะไรเนี่ย ไข่แตก วิ่งมาออกมาออกมาเออ มันจะมีทางรอดไหมวะเนี่ย โอ้ยมันยากเงี้ย ปรับเป็น easy ใช่ดีไหมเนี่ย คือผมก็เล่นเกมไอ้พวกนี้ไม่เก่งอะนะ พูดไงดีอะ ค่อยๆค่อยๆโย่ หลับไป reload แล้วมึงออกมาทีละคนกูหลบตรงนี้แหละ ออกมาทีละคน โดนด้วยเว้ย โดนด้วยอ่ะ โดนด้วยอ่ะ โดนด้วย เฮ้ย medic medic เยสดีมาก ดีมากขอบคุณครับ save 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 เลย save เลยอย่างนี้พลาดไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ เพิ่มเลือดมันอยู่ไม่ได้ ดีมาก แมกนัมกระสุนจะหมดเลยครับท่านผู้ชมเหลือ9นัดกับอีก6นัด ของเฮ้ยเกาะดีมาก
Power 50.
วิ่งตรงกดแม็กมาแล้วครับ สไตล์เรามาแล้วซ้ายไม่มีขวาไม่เจอ ระวังตัวเป็นพิเศษอะ โอกาสตายโคตรสูงอะช่วงนี้เจอคนเนี่ย สู้กับเอเลี่ยนเอเลี่ยนแม่งง่างอะสู้กับคนแม่งคนยิงเอายิงเอาแม่งโหด โอเคเราไปกันต่อไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้ว เกาะมีเล็กน้อยพอจะสู้ได้ฮะเราไม่น่าจะตายง่ายๆไม่น่าตายโง่ๆแล้ว ฮึบ เกราะใช่ไหมน่ะดีมากเอาเกราะมา เฮ้ยตีลีเอามา เต็มดีมาก อายเกือบไป โอเคตอนนี้เลือดเต็มแล้ว เกราะก็โอเคงั้นเราขึ้นชั้นบน มืดดีแท้ โอเคฮะเดี๋ยวก็รอ งั้นเดี๋ยวตัดไว้ part หน้าแล้วกันอย่าลืมชอบกดไลค์กด subscribe กันมาคอมเมนต์ติชมกันได้แล้วก็อย่าลืมชอบก็ favorite แชร์อะไรก็ช่วยหน่อยนะโอเคก็เจอ part หน้าสวัสดีครับ